ในโอกาสต่อไป จะได้แสดงอนุสติ ข้อ5คือจาคานุสติ ระลึกถึง ทานที่บริจาคแล้ว หรืออารมณ์ที่ตัดออกไปแล้ว จาคาหรือจาคะ การสละ ทานทานะหรือทานัน หมายถึงการให้ ทั้งสองอย่างนี้ มีแนวทางอันเดียวกัน แต่ต่างกัน คำว่าทาน มีวัตถุเป็นเครื่องให้ แต่จาคะมีอารมณ์เป็นเครื่องให้ เพราะในที่นี้เป็นอารมณ์ของกรรมฐาน ซึ่งจะยังจิตใจให้สงบ จึงไม่ได้เรียกว่าทานานุสติแต่เรียกว่าจาคานุสติ แต่การให้ทาน ก็เป็นอารมณ์ของอนุสติเหมือนกัน คือว่าเมื่อเราได้ทำบุญ ด้วยสิ่งของ อาหาร หรือสร้างกุฏิวิหารศาลาโบสถ์ และอื่นๆก็ดี รู้สึกปลื้มใจสบายใจ จำอารมณ์นั้นไว้ มาระลึกถึง มา เป็นอารมณ์ตัวตั้งที่เราจะภาวนา นึกให้ใจอิ่ม ด้วยบุญที่ทำแล้ว ให้ใจแช่มชื่นเบิกบาน ในบุญที่ทำแล้ว จะเป็นการกำจัดถีนมิทะ และความตระหนี่ต่างๆอันเป็นอกุศล ให้ออกไปจากจิต โดยใจความอารมณ์ที่เป็นสุข จากการบริจาคทานนั้นแล้ว ทำให้จิตใจของบุคคลผู้ได้นึกถึง มีความตื่นอยู่เสมอ มีความอิ่มใจอยู่เสมอมีความยินดีอยู่เสมอ เมื่อระลึกถึงเป็นอารมณ์ก็ทำให้ใจสบาย แม้บุญนั้นจะทำมาแล้วทานนั้นจะทำมาแล้วนานเท่าไหร่ก็ตาม แต่เมื่อตามระลึกถึง จิตที่เคยเกิดกุศลข้างนั้น ก็จะเกิดขึ้นอีกเมื่อนึกถึง จิตที่เคยแช่มชื่นเบิกบานมีปิติมีความอิ่มใจ เมื่อตามนึกถึงบุญในครั้งนั้นก็จะเกิดปิติเกิดความอิ่มใจเกิดความแช่มชื่นใจขึ้นอีก ล้วนแล้วแต่เป็นการกำจัดอารมณ์ ที่เป็นปฏิบัติก่อต่อกรรมฐานหรือต่อความสงบทั้งสิ้น เพราะเมื่อบุคคลได้ระลึกถึงกุศลที่ได้ทำไว้แล้ว จะทำให้ใจเกิดความสบาย บุคคลที่ บำเพ็ญทานนั้น จะต้องประกอบไปด้วยองค์สามประการ คือหนึ่งมีศรัทธา สองมีวัตถุเครื่องให้ สามมีปฏิคาหกผู้รับ ทั้งสามประการนี้ จึงจะสำเร็จเป็นรูปทานขึ้น ถ้ามีศรัทธาแล้ว แต่ไม่มีวัตถุเป็นเครื่องให้ ก็บำเพ็ญทานไม่สำเร็จ หรือมีศรัทธาแล้วมีวัตถุ แต่ไม่มีปฏิคาหกเป็นผู้รับ ก็ไม่สำเร็จ ทานที่ให้นั้นทานที่ให้ที่เป็นอารมณ์ของ อนุสติหรือของกรรมฐานนี้ ใจให้มากให้น้อย ไม่ประมาณ ตามแต่ที่เรียกว่าความสามารถของตนหรือความพอใจของตน ที่จะบริจาคให้ ข้อสำคัญที่จะเป็นอนุสติ ก็คือจำอารมณ์ที่ให้ไว้แล้วมันปลื้มใจ ตัวนั้นแหละเป็นอนุสติ สิ่งของไม่ได้เป็นอนุสติ อื่นๆไม่ได้เป็นอนุสติ แต่จำอารมณ์ที่ปลื้มใจในขณะที่ให้ เว้นไว้แต่วัตถุ ถาวรวัตถุ ก็ตามเป็นอนุสติได้เช่นสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างกุฏิ เมื่อเข้าวัดวาอารามเห็นกุฏิที่สร้างไว้ก็เกิดปลื้มใจอันนี้ก็เป็นอนุสติได้ หรือไม่ได้เข้ามาแต่นึกถึง ได้สร้างไว้ก็เป็นอนุสติได้ เพราะฉะนั้นอนุสติ สำคัญอยู่ตรงที่จิตระลึกถึงและเกิดปิติ ไม่ได้สำคัญอยู่ที่ว่าให้มากให้น้อย อันนั้นเป็นส่วนวัตถุภายนอก องค์สามประการในการให้ ที่จะสำเร็จเป็นรูปทาน คือศรัทธา วัตถุและบุคคล คำว่าศรัทธาในข้อนี้ คือมีจงใจเจตนาที่จะให้ประกอบด้วยองค์สามต่างหาก คือหนึ่งยินดีในก่อนให้ สองเมื่อให้กำลังให้อยู่ก็ยินดี สามเมื่อให้แล้วก็ยินดีเบิกบาน ทั้งสามการนี้เรียกว่าจงใจเจตนาหรือมีศรัทธาในการที่จะให้ คือให้ไปแล้วมีความยินดีไม่เสียดาย สิ่งที่ให้ไปแล้ว ถ้าหากว่าสิ่งใดที่ให้ไปแล้ว เกิดเสียดายขึ้นในภายหลัง เหล่านี้องค์ของทาน ที่ให้นั้นแล้วก็ไม่สมบูรณ์ เพราะเกิดความหวงแหนขึ้นมาเพราะทานจะต้องไม่หวง นี่พูดถึงทานที่เป็นอนุสติ แต่ทีนี้จาคาที่เป็นอนุสติโดยตรง ของหลักการในข้อ5ของอนุสตินี้ พระพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงจาคานุสติข้อนี้ไว้ก็เพราะรู้ว่ามนุษย์นั่นรวยมาก คนเรารวยทุกๆคนไม่มีใครจนรวยทั้งนั้น รวยกันมากๆด้วย แล้วก็บุคคลเหล่านั้นจะทำบุญเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักหมด หมดยากเพราะรวยมาก รวยอะไร รวยโลภะรวยโทสะรวยโมหะ หรือรวยราคะ รวยโทสะรวยโมหะ บริจาคไปเถอะเท่าไรเท่าไรก็ไม่หมด ความโกรธขึ้นมา ใครมาแนะนำอ้าวระงับดับความโกรธเสีย ปล่อยวางเสียอย่าไปถือโทษเขา อ้าวหายไปได้พักหนึ่งเดี๋ยวมันก็มีมาอีก มันมีรากเหง้า ต้นตอ อยู่ในจิต ของตัวเราเอง พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้ทำจาคะบ่อยๆและทำแต่ละครั้งทำให้มากๆอย่าไปทำไม่เรียกว่าทำไม่ต้องเกรงใจว่ากลัวมันจะหมด ซึ่งคำว่าให้ได้ในคำว่าทานัง ให้อยู่เรียกว่าเทติภาษาบาลีก็ทานังเทติ ให้อยู่ กำลังให้ทานอยู่หรือกำลังปล่อยวางอยู่กำลังจาคะอยู่ เทติคือหมายความว่าเทให้หมด สมมติว่าตักข้าวมาขันหนึ่ง จะใส่บาตรพระกี่องค์เทให้อย่าเหลือไว้ โลภะเทให้หมด โทสะเทให้หมด โมหะเทให้หมด โลภะเทให้มากๆโทสะเทให้มากๆโมหะเทให้มากๆอย่าเกรงใจโลภะโทสะโมหะว่าจะหมด ทำให้บ่อยๆแต่ละครั้งก็ให้มากๆเวลาให้ไปครั้งคราวใด ใจของเราก็ปลอดโปร่ง สมมติว่าเวลาโกรธใคร หุนหันพลันแล่น หน้าตาแดงกล่ำกิริยาวาจาก็ไม่เรียบร้อย งุ่นง่านไปหมด แต่เมื่อได้บริจาคโทสะแล้วเดี๋ยวเดียวหน้าตาก็เย็นใจก็เย็นใจก็ดีใจก็เป็นกุศล พูดก็เพราะหน้าตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนั่นบุญเกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้น จาคะ การให้หรือการสละนี้ จึงเป็นคุณธรรม ที่จะนำให้บุคคลถึงนิพพาน จาโคปัจจนิสโค คือสละปล่อยวาง ไม่ต้องเอากลับมาอีก ไม่ต้องหวงแหน ผู้ที่มีจาโคปฏินิสโค ปล่อยวางไปแล้วให้ขาดไปเลยให้หมดไปเลย ใครจะเอาไปไหนก็ช่าง คงจะไม่มีใครเอาไป หรือใครอยากได้เอาไป เขาก็เร่าร้อนใจเอง โดยใจความ ที่ว่าบริจาค โลภะโทสะโมหะนี้ ก็คือหนึ่ง เมื่อความโลภเกิดขึ้น จะ บริจาคเป็นจาคะได้ต้องมีปัญญาก่อน ให้รู้ว่าความโลภนี้ที่เกิดขึ้นแล้ว เราจะทำผิดพูดผิดคิดผิด ทำผิด ก็คืออาจจะเป็นกลายเป็นโจรกรรมได้ คิดผิด คิดอยากได้ของเขาที่เขามีอยู่ในความชอบธรรม เอามาเป็นของเราโดยทางที่ไม่ชอบธรรมก็ได้ เป็นการสะสม ทรัพย์ในทางที่ผิด เป็นการสะสมอารมณ์ในทางที่ผิด ท่านจึงสอนให้บริจาคมากๆบริจาคบ่อยๆบริจาคแบบไม่ต้องเกรงใจ อีกประการหนึ่ง ในเวลาที่เราทำสมาธิก็มีของบริจาค เวลาภาวนาไปพุทโธพุทโธไป อารมณ์อะไรรู้มันมาแทรก พอรู้ว่าอารมณ์นั้นมาแทรกนั่นแหละจาคะไปเลยได้บุญเดียวนั้น หันเข้ามาพุทโธตามเดิมอีก บริจาคสิ่งนั้นออกไปเลยอย่าเอาไว้ ถ้าอารมณ์ของนิวรณ์ กามฉันเข้าแทรกรีบให้เขาไปเลยบริจาคไปเลย ถ้าพยาบาทความโกรธเข้าแทรกก็รีบบริจาคเขาไปเลย ถ้าทีนะความง่วงเหงาหานอนเกิดมีขึ้นก็รีบบริจาคไป โดยหาวิธีการต่างๆถ้าเขาไม่ไปเขายังดื้อ ก็นึกถึงพระพุทธเจ้าให้มากๆนึกถึงพระธรรมให้มากๆนึกถึงพระสงฆ์ให้มากๆถ้าทำยังไงยังไงเขาก็ไม่ยอมไปก็นึกว่าสู้ อย่าถอย คือภาวนาไม่ได้ก็ไม่ลุกจากที่นั่งนั่งมันเฉยๆหรือหาทางแก้วิธีการอื่นโดยอาบน้ำหรือล้างหน้าอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็กลับมาบำเพ็ญกุศลคือทำจิตให้ผ่องแผ้วทำความสงบใหม่ เพราะฉะนั้น ในขณะที่เราภาวนาอยู่นั้น อกุศลตัวใดคือนิวรณ์จะเป็นกามฉันยาบาทีนมิทะอุทจักกุกุจจะ เกิดขึ้นมาแล้วไม่ต้องกลัว เราจะได้มีของบริจาค เราจะได้บุญ เราจะได้บุญในขณะที่บริจาคนั้นเพราะจิตใจของเราจะต้องผ่องแผ้ว เพราะฉะนั้นจาคานุสตินี้ เป็นหลักอนุสติที่สำคัญ อย่างยิ่ง ถ้าหากว่าเราไม่ปล่อยวางไม่ทิ้งไม่บริจาคไป ไม่มีโอกาสสงบ ไม่มีโอกาสสุขเข้าสู่กระแสนิพพาน นิพพานเนี่ยเคยพูดไว้อย่างหนึ่งแล้วว่า อย่าหมายเอาว่าความสิ้นกิเลสอย่างเดียว ความระงับดับกิเลสได้ชั่วครู่แต่ทางข้านิพพาน จิตของเราสงบข่มนิวรณ์ไว้วิขำพนะวิภาพนิพพาน จิตของเราเป็นสมาธิดับนิวรณ์ได้ทั้งหมดสงบราบคาบจิตเป็นหนึ่ง ก็เป็นนิพพาน <coughs> อัปปนานิพพาน ที่สามารถจะทำจิตใจของเรา ผ่องแผ้วบริสุทธิ์ได้ในขณะนั้นถึงแม้ไม่นาน แต่ก็ได้สัมผัสอารมณ์ของนิพพาน เหมือนกับว่า เราได้กินอาหารก็รู้ว่าได้สัมผัสอาหารเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเป็นต้น สิ่งนี้ที่เคยชอบเคยบริโภคเมื่อได้สัมผัสกินก็รู้ทันที เมื่อบุคคลได้สัมผัสความสงบก็รู้ว่าอ๋อนิพพานเป็นอย่างนี้นิพพานสงบนิพพานเย็นนิพพานนิ่ง นิพพานไม่วุ่นวายนิพพานสบาย เหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ในขณะที่นั่งสมาธิอยู่อารมณ์อะไรที่ไม่ใช่พุทโธ ไม่ใช่เป็นไปเพื่อความสงบ พึงปล่อยวางอารมณ์เหล่านั้นเสีย ถ้าหากว่าไม่ไปก็หาทางพิจารณาดังได้กล่าวมา ให้เห็นโดยชัดเจนให้ใจเกิดปิติ หรืออย่ายอมแพ้สู้ ด้วยการที่เรียวทน แม้ยังสู้ไม่ได้ นั่งเฉยๆลืมตาอยู่เฉยๆ นั่งสบายๆอยู่เฉยๆหรือนึกเรื่องราวต่างๆที่เป็นไปเพื่อความตื่น ความดีจะนึกถึงคุณของพระสาวก นึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเหล่านี้เป็นต้น มาไว้เป็นอารมณ์อย่างเบาๆอย่างสบายๆไม่ต้องไปตั้งอกตั้งใจ นึกไปอย่างด้วยความมีสติ แล้วนึกไปนึกมานึกไปนึกมา อารมณ์ที่เป็นปฏิปักษ์ ก็จะแพ้พ่ายแพ้ต่อเรา ที่เราได้บริจาคคือมีจาคะอยู่เสมอ อารมณ์ของจาคะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นสรุปความว่า สละอารมณ์ที่เป็นข้าศึก ของใจความโลภเป็นข้าศึกความโกรธเป็นข้าศึกความหลงเป็นข้าศึก ราคะความเป็นข้าศึกพยาบาทเป็นข้าศึกถีนมิทะเป็นข้าศึกอุทธัจจะกุกุจจะเป็นข้าศึกวิจิกิจฉาเป็นข้าศึกกามวิตกเป็นข้าศึกพยาบาทวิตกเป็นข้าศึกวิหิงสาวิตกเป็นข้าศึกอะไรมีขึ้นมีอยู่ในขณะนั้นพยายามบริจาคไป ด้วยการปล่อยการละการวางให้เห็นตามความเป็นจริงว่า นั่นเป็นอกุศลนั่นเป็นหนทางของบาปนั่นเป็นหนทางของมารนั่นเป็นหนทางของความชั่วอย่าเอาไว้เรารักดีต้องหนีความชั่ว ถ้าหากว่ารักดียังอยู่กับความชั่วความดีก็ไม่สะอาดความดีก็ไม่ราบรื่นเพราะฉะนั้นต้องปล่อยต้องวางต้องละต้องทิ้งคือจาคะอันนี้คือเป็นอารมณ์ของกรรมฐาน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าทราบว่าสรรพสัตว์นั้นรวย มีของที่จะบริจาคมากจึงได้แสดงจาคะธรรมและจาคะธรรมนี้จะนำไปสู่นิพพาน คือความสงบได้รู้จักจาคะอย่างนี้แล้วต่อไปก็มีกำลังอาวุธขึ้นอีกอย่างหนึ่งซึ่งจะต่อต้านกับนิวรณ์ดังได้กล่าวมาดังนั้นต่อไป พึงตั้งใจอบรมจิตของตนให้ตั้งมั่นตรวจตราสภาพจิตใจของเราว่าอะไรมาเป็นข้าศึกของใจ พยายามบริจาคพยายามทิ้งพยายามปล่อยวางวางเสียให้ใจปลอดโปร่งแล้วภาวนาตามที่เคยภาวนาต่อไปเพื่อให้จิตใจของเราสงบพบธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไป